กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้ 107.99% หรือ 2,618 ล้านลูกบาศก์เมตร เทียบกับเมื่อวาน 108.99% หรือ 2,649.96 ล้านลูกบาศก์เมตร ระดับน้ำในเขื่อน 182.46 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง เทียบกับเมื่อวาน 182.54 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง น้ำไหลเข้าอ่าง 1.46 ล้านลูกบาศก์เมตร เทียบกับเมื่อวาน 1.54 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำวันละ 24 ล้านลูกบาศก์เมตร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ